อาเธอร์ ปาปาส ลาบุรีรัมย์แล้ว อาเธอร์ ปาปาส ยุติบทบาทในการคุมทัพบุรีรัมย์แม้พาทีมอยู่อันดับหนึ่งของตารางคะแนนไทยลีก มีรายงานว่าอาเธอร์ ปาปาส กุนซือชาวกรีซออสเตรเลีย ประกาศยุติบทบาทการเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด กุนซือชาวออสเตรเลียวัย 44 ปี ตัดสินใจขอลาออกจากตำแหน่ง แม้ก่อนหน้านี้เคยพาปราสาทสายฟ้าชนะรวด 8 นัดติดต่อกัน บนศึกไทยลีกจนแซงขึ้นมาอยู่ตำแหน่งจ่าฝูงณปัจจุบัน ส่วนสาเหตุการแยกทางไม่มีการยืนยันว่าเป็นเพราะเหตุใด แต่คาดว่าไม่ใช่การตัดสินใจจากปาปาสตั้งแต่แรก โดยปาปาสทำผลงานในเลกแรกไม่ดีเท่าไหร่ แต่ยังอดทนสู้จนเลก 2 กลับมาได้ และพาทีมรั้งจ่าฝูงของตารางไทยลีกณเวลานี้ทว่าการพาทีมตกรอบช้าง FA คัพด้วยการแพ้ทีมจากไทยลีก 3 อย่างบางกอก FC 3-4 ทำให้บุรีรัมย์หมดสิทธิ์ลุ้น 3 แชมป์รวมถึงช่วงหลังทีมเสียประตูบ่อย โดยปาปาสเข้ามารับงานทัพปราสาทสายฟ้าด้วยตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคก่อนจะลงมาคุมทีมแทนที่มาซาทาดะอิชิอิเมื่อต้นฤดูกาล 2023-2024 มีผลงานคุมทีมทั้งหมด 33 นัด ชนะ 20 เสมอ 7 แพ้ 6 เล่นตามวิธีการอิชิอิสั่งช้างศึกเน้นเกมรับหวังแบ่งแต้มเกาหลีใต้ มาซาทาดะอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยหวังนำช้างศึกบุกมาเก็บแต้มเกาหลีใต้ในศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กลุ่ม C นัดที่ 3 โดยการแถลงข่าวของทีมชาติไทยนำโดยมาซาทาดะอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนและศุภชัย ใจเด็ดกองหน้าทีมชาติไทยโดยอิชิอิได้เผยว่าเกาหลีใต้เป็นทีมระดับท็อปของเอเชียมีนักเตะสุดยอดมากมาย เกมนี้เป็นอีกหนึ่งบททดสอบของเราเช่นกัน ย้อนกลับไปตั้งแต่ได้คุมทีมชาติไทยนัดแรก เมื่อวันที่ 1 มกราคม 67 เราพบกับทีมชาติญี่ปุ่น รวมถึงในศึกเอเชียนคัพที่ผ่านมา ทุกนัดมีความท้าทายอยู่ตลอด หลังจากจบเอเชียนคัพ ทุกคนแยกย้ายไปทำหน้าที่ในระดับสโมสรของตัวเอง และกลับมารวมตัวกัน ซึ่งมีเวลาซ้อมไม่มากนัก อย่างไรก็ตาม เราใช้ผู้เล่นส่วนใหญ่จากชุดเอเชียนคัพสิ่งที่เน้นย้ำกับทุกคนก็คือสมาธิในการเล่นตามวิธีการของทีมเราเท่านั้น สิ่งที่เป็นกังวลสำหรับเกมนี้น่าจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศ เพราะที่ไทยค่อนข้างร้อน แต่ที่เกาหลีใต้อากาศหนาวมาก แต่เมื่อดูจากการฝึกซ้อมแล้ว นักกีฬาทุกคนมีความมุ่งมั่นที่ดี และพร้อมสำหรับการลงเล่นในเกมนี้แล้ว แน่นอนว่าการเจอกับเกาหลีใต้เป็นเกมยาก เราคงจะต้องเน้นที่การตั้งรับมากกว่าแต่ถ้ามีโอกาสเราก็อยากจะทำประตูให้ได้ เราอยากจะมีแต้มในการเจอกับเกาหลีใต้ แต่สุดท้ายก็ต้องเน้นที่เกมรับ ผิดพลาดให้น้อยที่สุดอยู่แล้ว จากในเอเชียนคัพที่ผ่านมา เราได้มีการวิเคราะห์รูปแบบการเล่นของทีมเกาหลีใต้ ซึ่งมีทั้งจุดแข็งและจุดอ่อน ถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงโค้ชแต่คิดว่าคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนัก อย่างไรก็ตาม คงต้องเน้นที่ตัวเอง ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเท่านั้น ทางด้านศุภชัย ใจเด็ด กองหน้าทีมชาติไทยได้กล่าวว่า การเจอกับเกาหลีใต้ เรารู้ว่าพวกเขามีนักเตะที่ดี เล่นในลีกที่สุดยอดของโลกในยุโรป แต่เราจะพยายามโฟกัสที่ทีมของตัวเอง ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เชื่อมั่นในตัวเพื่อนร่วมทีมทุกคน ตอนนี้ทุกคนพร้อมลงเล่น และจะเล่นอย่างเต็มที่แน่นอน ถึงตรงนี้พวกเราไม่เป็นห่วงอะไร เพราะเรามาแบบไม่กดดัน แต่มีเป้าหมาย ซึ่งทุกคนอยากจะทำผลงานให้ดีที่สุด รวมใจเป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อจะเอาแต้มกลับไปให้ได้ หรือจะดีที่สุด ก็หวังถึง3คะแนนกลับไป สำหรับเกมนี้ทุกคนพร้อมมากๆที่จะลงเล่น ส่วนการที่ต้องดวลกับคิมมินแจ แข้งบาเยิร์นของทีมชาติเกาหลีใต้ เรารู้ศักยภาพของผู้เล่นเกาหลีใต้ดี เป็นเรื่องดีของเราที่จะได้เล่นกับนักเตะระดับโลกแบบนี้ จะได้เรียนรู้และหาทางรับมือ สุดท้ายเราต้องเชื่อมั่นตัวเอง เชื่อมั่นเพื่อนร่วมทีม เชื่อมั่นโค้ชและวิธีการของโค้ช พวกเราพร้อมสู้แน่นอน